สวัสดีครับจากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ เดี๋ยวนี้ น้องโอมจะพามาชม อัปเดตนะครับจักรยาน
ครับ
ณวันนี้นะครับ ชมเลยครับ มาดูดูดูตัวเริ่มต้น
นี่ครับตัวเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น รถพับนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถพับ
ตัวเริ่มต้นนะครับราคาไม่แพง
ไม่แพงมากครับ
เอาไปขี่ ท่องเที่ยวออกกำลังกายนะครับเดินทาง ไปเซเว่นไปตลาด
ครับ
พันกว่าบาท เจ๋ง พวกนี้ก็เป็นเสือภูเขา เป็นมารูก็ไม่แพง
ไม่แพงมากเลย
เสือหมอบ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ ปิดช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหม
ใช่ครับ
ปิดเทอม บี เอ็ม เอ็กซ์ ขายดี
ดีขายดีมากครับ
บี เอ็ม เอ็กซ์ ขาย เนี่ย ร้อยยี่สิบนิ้ว ร้อยยี่สิบนิ้วพวกน้องๆอายุประมาณ เก้าขวบสิบขวบเนี่ยครับ ก็
ขี่ได้นะครับ
อย่างคันนี้ตัวนี้ขายดีเลย นะครับกอริลล่า
Little Star
แปดพันหกห้าสิบ อืม คันนี้ น้องโอมก็ขี่ได้นะใช่ไหม
ใช่ครับ
เคยขี่ด้วย
เคยขี่ครับ
บอกปรับได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
อืม
มีพวกเสือหมอบมีเฟรมมารูนะ เกียร์ชิมาโน่ด้วย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยขายดี ดิสเบรกนะครับกดล็อกได้ ที่เราล็อกไว้
ใช่ครับเขาล็อกไว้อยู่
เป็น Endurance เกียร์ชิมาโน่ ที่เป็น speed ไฮบริดนะครับ เสือหมอบ อันนี้เฟรมเหล็ก คันหนึ่ง สามพัน ต้นต้น เราขายกันแบบ นำเข้านะครับนำเข้านำเข้าเลยขายขายตรงเลย
ถูก
อ่าแล้วไปดู ไปดูพวกของที่มันราคามันสูงขึ้นไปนะครับสเปคมันก็สูงขึ้นตาม
ข้างหน้านี่จักรยานแม่บ้านนะครับ
อ่าผู้จักรยานไม่มา ตัวนี้เป็น ของจำเป็นในชีวิตประจำวันเรานะ
ใช่ครับ
ล้อ
เอาไว้ขนของ
ของ บอก หนาปึกเลย อย่างกระบอกมอเตอร์ไซค์
ครับ
อย่างกระบอกมอเตอร์ไซค์ นะครับในรถไฟฟ้านะรถไฟฟ้า
จักรยานไฟฟ้า
อันนี้ของไทยไม่ยินไทยแลนด์
ใช่ครับ
เมโดนะโรงงานอยู่ใกล้ๆกับเรา
อ่ะเปิดไฟซะหน่อย
อันนี้ก็จะเข้ามา อันนี้ก็เป็นตัว ตัวสเปคสูงขึ้นนะครับ เสือภูเขา โตโยต้าสามสิบ speed นะครับ Extreme Pro ห้าพันแปด จินเอ็ก อันนี้รุ่นอะไรเอ่ย เอ็ม พันนะครับสามสิบ speed เบรกน้ำมัน โอเคที่สายเข้าครับมันเลยตัดไป จินเอ็ก เอ็ม พันนะครับตัวนี้ตัวขายดีปีที่แล้ว เราขายถูกนะครับของลงมาเป็นตู้ตู้คอนเทนเนอร์
ตู้ใหญ่มากครับ
ตู้ใหญ่ๆ ก็เลยขายกันถูกๆขายปลีกขายส่งนะ ตัวนี้เราส่งไปเยอะเลย นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ตัวนี้เหลือไซส์เล็กละนะครับตอนนี้โรงงานกำลังผลิตอยู่ ครับ รถพับเบรกดีๆนะครับของ ลิเอ็กนะครับลิเตอร์ เบเกอร์เนี่ยก็เป็นรถพับเบรกดี นะครับ พวกนี้ใช้ พกพาไปไหนมาไหนได้ นะครับ ลิเตอร์เนี่ยเป็น chromoly สเปคมันบางอย่างสเปคบางอย่างมันหายากๆคุณก็มาลองดูคือเราก็ไม่ค่อยได้ลง นะครับ ถามฝ่ายขายก็ได้นะครับ พวกนี้ก็เป็น ไฮบริด อ่าดูข้างบน เสือหมอบอินฟินิตตัวนี้เป็น เป็นพวกรถไฟนะครับ มันมีแฮนด์ เดี๋ยวพาชมทั่วๆก่อนดีกว่า เสือหมอบ เดี๋ยวภูเขาเกรดดีๆนะพวกนี้พวกนี้เกรดแข่งขันนะ พวกเกรดแข่งขันนะชุดเกียร์จะดีๆ เป็นชิมาโน่ครบเซตเลย ครับมีรีโมท พวกน้ำดีๆ เสือภูเขาเป็นคาร์บอน พวกนี้ตัวแข่งครับน้ำหนักเบาๆ ลองไล่ไล่ดูไปเรื่อยนะ อย่างพวกพวกนี้เป็นเป็นเกรดที่เอาไว้แข่งขันนะฮะ เนี่ยซาวาคาร์บอน ตัวนี้คาร์บอนทั้งคันนะครับล้อก็คาร์บอน เดี๋ยวดูผ่านๆเร็วๆไปก่อนแล้วกันมันรถมันเยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมพยายามจะถ่ายคลิปให้ไม่เกิน สิบนาที วันนี้ก็มาโซนเสือหมอบ อันนี้คิ้วนะครับเยอรมันซาวาครับ คันไม่ถึงสามหมื่นนะครับเกียร์เป็นหนึ่งศูนย์ห้า นี่ครับ เสือหมอบ อย่างแบรนด์ใหม่ๆนะสตอมนะครับ Infinite นะ อันนี้เป็นคาร์บอนนะครับน้ำหนักเบาเลย อย่างพวกวินเทจนะครับ อันนี้ฟูจินะฮะ ฟูจินี่ของ แบรนด์เก่าญี่ปุ่นในอเมริกาเขาซื้อแบรนด์ไป พวกนี้ใครแบบอยากชิคๆหน่อย วินเทจนะ เราก็มีนะ ทวิตเตอร์ พวกนี้ราคาจะคุ้มค่านะครับ เกรดดีนะไม่ใช่ไม่ดีเกรดดีเลยนะครับสู้แบรนด์ ยุโรปอเมริกาสบายๆนะครับทวิตเตอร์เป็น top brand ของจีน ใจแอนนะใจแอน เรามีใจแอนนะครับเสือหมอบใจแอนเราก็มี นะครับ ลองดูนี่เขาเอาใจแว่นวางวางโชว์ไว้ก่อนหรือว่ามีลูกค้าเอาไปแล้ว ไม่ไม่ไม่มีมาก อ่าเอาว่าเดี๋ยวผมรีวิวใจแอนให้ดู รีใจแอนส่วนใหญ่มัน เขาก็จะสั่งนะครับแล้วก็ประกอบแล้วก็ไปเลยครับ Java อย่างเงี้ยครับ Java Optima นะฮะ Optima แล้วก็มี Optima แบรนด์ไทยนะครับระดับโลกเลยนะฮะ เนี่ย Java ก็มีหลายตัว ทีม X Java ขายดีครับตอนนี้ Java ขายดีขายดีมาก Infinite นะครับเป็นตัวชูโรงเราอยู่แล้วนะครับ ครับแคมป์นะฮะแคมป์เราก็มี ก็ประมาณ ประมาณนี้ ประมาณผมไม่อยากอัดคลิปให้มันยาวๆมากนะ แล้วก็ดู เราก็มี มีสต็อกอยู่ ข้างใน ตัวแพงตัวถูกนะครับ พา ท่านผู้ชมไปชม
โกดังจักรยาน
ชมโกดัง เนี่ยครับเราก็มีสต็อกอยู่ขายส่งนะครับทั่วประเทศ เราก็ส่งไปที่ พม่านะครับ กัมพูชา ลาวนะครับ เราก็ส่งไปอยู่ แล้วก็ บังคลาเทศอินเดียเนี่ย บังคลาเทศได้ส่งเยอะนะ แล้วเราก็ส่งเราก็ทำไมบังคลาเทศเขาชอบจักรยานไทยจัง เออ เราก็ส่งไปบังคลาเทศ นี่ก็เป็น นี่สินค้าตีคืน <laughs> เดี๋ยวสิ้นปีเราจะมาลดราคา เห็นไหมครับเห็นสินค้าตีคืน เห็นแล้วจะเป็นลมนี่ ของมันมีตำหนินิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเฟรมเป็น เฟรมเป็นรอยเลอะเทอะอะไรเงี้ยเราก็เอามาแล้วเราก็มาลดราคานะครับ นี่ครับสต็อก สต็อกเราพร้อมนะพร้อมส่งเลย นะครับ ใครจะเปิดลงเปิดร้านก็ติดต่อ ฝ่ายขายเรามาได้นะติดต่อน้องโอมมาได้นะเดี๋ยวน้องโอมขายให้เอง
ครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
ลาท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ
ขอสโลแกนเรา
อืม
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไม่ใช่สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุข และขอให้ความรักคุ้มครองทุกท่านนะครับ รักฉัน ถีบฉันบ้างนะ ที่รัก
เออไหว้สวยๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากลูกชายเลย ทางไปที่โกดังนะครับ ผมจะเริ่มจากมาได้หัวเฉียวกิโลสิบเก้าให้กับรถที่เสาทางด่วนหมายเลข ยี่สิบสองทับยี่สิบสอง โรงงานวอลโว่ ยู ดี หรือโรงงานซุกี้ เอ็ม เค เจอแล้วชิดซ้ายเอาไว้ ห้าร้อย เมตร มีป้ายโกดังจักรยานน่าถีบ